สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต แล้วก็สมาร์ทโฟน วันนี้นะครับจะเป็น Podcast อี พี ที่สอง นะครับ เป็นเรื่องราวของผลกระทบจาก เอ ไอ กับการขายภาพออนไลน์ ซึ่งต้องเน้นย้ำว่าณปัจจุบันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเวลาที่เราเห็น เอ ไอ นะครับ ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทำการ generate รูปภาพนะครับ มีกระแสเกี่ยวกับ เอ ไอ กับการขายภาพออนไลน์ออกมาค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลนะครับ กับคนที่ขายภาพออนไลน์อยู่แล้วว่า เอ๊ะ เอ ไอ นะครับ จะเข้ามามีบทบาทกับการขายภาพออนไลน์มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการไปทดลองทดสอบใช้งาน เอ ไอ ทั้งในรูปแบบของการชำระเงิน แล้วก็ในรูปแบบของการใช้งานได้ฟรี ก็จึงนำมาทำเป็นพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นบทสรุปให้กับทุกคนได้รับรู้ว่า เอ ไอ จะมีผลกระทบอย่างไรกับการขายภาพออนไลน์ณปัจจุบันนี้นะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยนะครับว่า เอ ไอ มีรายละเอียดอย่างไรที่เกี่ยวข้องกับการขายภาพออนไลน์ สิ่งแรกที่เราควรต้องรู้นั่นก็คือแหล่งที่มาของ เอ ไอ นะครับ ในปัจจุบันนี้ก็เว็บไซต์ตัวแทนขายภาพออนไลน์เองเนี่ยก็ได้มีการพัฒนา เอ ไอ เป็นของตนเองขึ้นมาในหลายๆเว็บไซต์นะครับ ซึ่งการพัฒนา เอ ไอ นี้นะครับ เราไม่ใช่เราลูกค้านะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องการรูปภาพบนเว็บไซต์ตัวแทนขายภาพเนี่ยก็สามารถซื้อภาพในรูปแบบของ เอ ไอ ได้โดยการ generate ภาพด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็แหล่งที่สองก็คือ ai image generator เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัวให้เลือกใช้อย่างเช่น DALL-E ทู Midjourney Stable Diffusion แล้วก็ Leonardo เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรต้องรู้ก่อนว่าปัจจุบันเนี้ย เอ ไอ ที่เกี่ยวข้องกับการขายภาพออนไลน์เนี่ยมีแหล่งที่มาอย่างไรก็หลักๆก็จะมาจากสองแหล่งนี้นะครับ ทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันของ เอ ไอ กับการขายภาพออนไลน์เนี่ยมันมียังไงนะครับ เรามาดูกันการสร้างรูปภาพด้วย เอ ไอ จะมีจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบมีค่าใช้จ่าย แล้วก็แบบไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งก็ต้องบอกว่าความสามารถในการสร้างรูปภาพของ เอ ไอ นะครับ แบบมีค่าใช้จ่ายแล้วก็แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน เท่าที่ผมได้ทดสอบอใช้งาน Leonardo แบบมีค่าใช้จ่าย แล้วก็แบบใช้งานได้ฟรี แล้วก็ได้ทำ คลิปวิดีโอแนะนำเอาไว้ใน Ninetechno Channel เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับ คุณมีเวลาลองเข้าไปดูได้ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการใช้ Leonardo ซึ่งก็จะช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับว่า เอ ไอ เขาสร้างภาพอย่างไร เขียนพร้อมอย่างไร หรือว่ามีเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างไร นะครับสำหรับการ สร้างรูปภาพด้วย เอ ไอ แบบมีค่าใช้จ่ายใน Leonardo เนี่ยต้องบอกว่ารูปภาพนั้นสร้างออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี เรียกว่าเราเขียนคำสั่งสั้นๆ หรือว่าเขียนคำสั่งที่ชัดเจนเนี่ยแล้วเลือก fine-tune โมเดลที่ถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถสร้างภาพสวยๆได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ในรูปแบบของ อาการใช้งานแบบฟรีเนี่ยต้องยอมรับว่าจะต้องใช้ความสามารถค่อนข้างเยอะเลย นั่นก็คือว่าเราจะต้องพยายามเขียน prompt ให้ชัดเจน แล้วก็เขียนให้ยาวๆ รวมถึงการใส่ negative prompt หรือว่าคำสั่ง หรือว่าเรื่องราวที่เราไม่ต้องไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในภาพเนี่ยลงไปด้วยนะครับ แล้วการเลือก fine-tune โมเดลก็มีความสำคัญก็จะต้องเลือกให้ตรงนะครับกับความสามารถของ fine-tune โมเดลแล้วก็ไซส์แล้วก็ขนาดพวกนี้ก็ก็ยังมีผลนะครับในการ generate หรือว่าการสร้างรูปภาพออกมาให้ได้ดังใจ เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ชัดเจนเลย แบบมีค่าใช้จ่ายใช้งานได้ง่ายนะครับ แต่ว่าแบบใช้งานได้ฟรีเนี่ยใช้งานได้ แต่ว่าจะต้องเติมความสามารถของตัวเราเองให้เข้ากับ เอ ไอ ให้มากขึ้นนะครับ เอ ไอ แบบใช้งานได้ฟรีนะครับ จะต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น ตรงนี้หมายความว่ายังไง นอกจากในแต่ เอ ไอ ในแต่ละตัวแล้วเนี่ยนะครับ ยังมี เอ ไอ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่เรียกว่าขั้น Advanced กันเลยทีเดียว คนที่ใช้งานโดยทั่วๆไปอย่างเราเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ก็จะใช้งาน เอ ไอ ประเภทนี้ยังไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่าก็จะมีในเรื่องของ source code ต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นใช้งานได้ฟรีก็จริง แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องแลกมานั่นก็คือเราก็จะต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนใช้งานทั่วไป เนื่องจากว่านอกจาก เราจะต้องศึกษาเรียนรู้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะต้องใช้สเปคคอมพิวเตอร์ที่สูงขึ้นด้วยเช่นกัน อ่ะ มาดูกันต่อเลยนะครับ ทีนี้เรื่องของความแม่นยำในการสร้างภาพโดยใช้คำสั่งแบบง่ายๆเนี่ยยังยังคงทำได้ไม่ดีนักนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานแบบฟรีอันนี้พูดถึงไปแล้ว ต่อมาจะเป็นเรื่องของความสมจริงของรูปภาพนะครับ ก็ต้องบอกว่าความสมจริงของรูปภาพเนี่ย ถ้าถามว่าในใน plan ที่เราต้องชำระเงินนะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี แต่ก็ยังถือว่าไม่ได้ดีมากจนแบบว้าวเลยทีเดียวว่าโอ้โหภาพนี้เหมือนภาพคนจริงๆ หรือว่าภาพนี้เหมือนภาพสถานที่จริงๆที่เป็นภาพถ่าย แต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะของภาพที่เป็น illustration ภาพวาดหรือว่างานอาร์ตเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า เอ ไอ นั้นทำได้ดีแล้วก็จัดอยู่ ในระดับที่เรียกได้ว่าดีมากเลยก็ว่าได้เพียงแต่ว่าจะทำให้ภาพนั้นออกมาดีหรือว่าดีมากเนี่ยนะครับก็จะต้องเติมความสามารถของเราเข้าไปมากๆด้วยเช่นกัน นั่นก็คือการเขียนพร้อมที่มีรายละเอียดค่อนข้างมาก และก็ตรงกับความสามารถของ เอ ไอ นั้นๆนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องราวของการทำไฟล์ภาพให้มีขนาดใหญ่นะครับ สถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับ เอ ไอ สามารถ generate รูปภาพออกมาได้ดีก็จริง แต่ว่าก็จะมีขนาดที่ถูกฟิกออกมาว่าเท่านั้นเท่านี้ ถ้าหากว่าเราต้องการไฟล์ภาพที่มีขนาดใหญ่ยังไงก็จะต้องอามีค่าใช้จ่าย นั่นก็คือสมมุติว่าถ้าเรา generate รูปภาพด้วย เอ ไอ ที่เขาให้เป็นเหรียญเนี่ยจำนวนเหรียญหรือว่าโทเค็นของเราเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าจะลดลงไปเรื่อยๆ ยิ่งขยายภาพเท่าไหร่มากขึ้นเท่าไหร่นะครับจำนวนค่าใช้จ่ายจำนวนเหรียญที่ต้องใช้ก็ต้องมากขึ้น เพราะฉะนั้นเหรียญที่เราได้รับมาเยอะๆเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นแพลนฟรีหรือว่าจะเป็น แพลนแบบมีค่าใช้จ่ายก็ตามนะครับ เมื่อเรา ทำภาพให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อเอาไปใช้ ส่งขายภาพหรือว่าจะเอาไปใช้งานในกรณีใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นส่วนนี้คือส่วนที่เราต้องรู้นะครับ ต่อมาคือการจะให้ได้ภาพดั่งใจต้องใช้เวลา แล้วก็การ generate หลายรอบมากๆเลยกว่าจะได้ รูปภาพที่ตรงกับความต้องการ ไม่ใช่ว่าเรานึกว่าเราอยากจะ generate รูปภาพ ภูเขาขนาดใหญ่ มีพื้นที่เว้นทางด้านซ้าย มีดวงอาทิตย์ มี แสงสว่างอะไรประมาณนี้ เราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องเขียนพร้อมให้ละเอียด แต่ถ้าเราเขียนพร้อมไม่ละเอียด ภาพที่ได้ก็จะไม่ได้ตรงกับความต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นในทุกๆ ครั้งที่เราเขียนพร้อมเราทำการคลิกที่ปุ่ม generate เพื่อเพื่อให้เขาสร้างภาพ เราก็จะได้ภาพขึ้นมาก็จริง แต่ภาพนั้นถ้าหากว่ายังไม่ตรงกับความต้องการของเรา เราจะต้องทำยังไง คำตอบก็คือเราก็จะต้อง generate ใหม่นะครับ ซึ่งหากเราใช้แพลนแบบมีค่าใช้จ่ายเนี่ย แน่นอนเลยครับ ค่าใช้จ่ายก็จะมากขึ้นนะครับจำนวนเหรียญเราก็ลดลงไปเรื่อยๆ ยิ่ง generate มากขึ้นจำนวนเหรียญก็ลดลง ไม่ว่าจะเป็นแพลนฟรีหรืออ่าแพลนแบบมีค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่จำนวนเหรียญเราก็ลดลง เพราะฉะนั้นในภาพรวมตรงนี้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายมันมีเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้การสร้างภาพในลักษณะที่คล้ายคลึงกันมันอาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราใช้ เอ ไอ แน่นอนว่าถ้าหากว่า prompt นั้นเป็น prompt ง่ายๆนะครับ ใครๆก็เขียนได้เนี่ยโอกาสที่เกิดขึ้นกับภาพที่คล้ายๆกันเนี่ยมันจะมีแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดภาพที่คล้ายๆกัน แล้วก็ส่งขายเหมือนๆกันเนี่ยผมมองดูว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าต้องการที่จะ ให้ภาพนั้นเนี่ยมีความแตกต่างจากคนอื่นมากๆนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องเติมความสามารถในการเขียนพร้อมลงไปให้ละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรต้องรับรู้เอาไว้ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ ความชัดเจนในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยยังคงจะต้องใช้เวลาอยู่ว่าภาพที่ generate ออกมาแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์นั้นเกิดขึ้นยังไงเป็นของใครเอาไปใช้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ยังคงต้องใช้ระยะเวลาในการรออยู่ต่อไป ต่อไปนะครับเราจะไปดูบทสรุปนะครับของ เอ ไอ กับการขายภาพออนไลน์ว่า บทสรุปณขณะนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ เอ ไอ กับการขายภาพออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็จะเริ่มกันที่รูปภาพง่ายๆที่ไม่ซีเรียสนะครับ เรื่องขนาดเช่นรูปภาพที่นำไปใช้ประกอบบทความในเว็บไซต์นะครับ ก็อาจจะได้รับผลกระทบอยู่บ้าง เนื่องจากว่า เวลาที่ต้องการใช้รูปภาพเนี่ยนะครับ เวลาถ้าหากว่าไปซื้อภาพที่ไม่ใช่ เอ ไอ หรือว่าไม่ได้ generate ขึ้นมาจาก เอ ไอ เนี่ย ก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการค้นหาแล้วก็เลือกซื้อหรือว่าแม้กระทั่งไปถ่ายภาพ แต่ว่าถ้าภาพนั้นง่ายมากๆ ใช้ เอ ไอ ในการ generate ได้ด้วยระยะเวลาในไม่นาน แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบนั้นแบบนี้มากเนี่ย ภาพเหล่านี้นะครับเขาก็จะซื้อไปทำเว็บไซต์กัน เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อบนเว็บไซต์ตัวแทนขายภาพก็ย่อมได้ผลกระทบอยู่บ้างนะครับ นอกจากนี้นะครับ การสร้างรูปภาพด้วย เอ ไอ เนี่ยยังคงต้องใช้เวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ ทำให้คนที่จะ generate รูปภาพด้วย เอ ไอ เนี่ยก็จะต้องมองนะครับว่าเวลาที่เสียไปนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยยอมรับได้หรือเปล่า ถ้าหากว่ายอมรับได้ก็ส่งภาพด้วย เอ ไอ ส่งขายกันนะครับ แต่ถ้าหากว่า ในกรณีที่ไปใช้ เอ ไอ ในรูปแบบที่ต้องศึกษาเรียนรู้แบบใช้งานได้ฟรีเนี่ยอันนั้นเสียเวลามากขึ้นนะครับ แต่ได้ความรู้มากขึ้นเราเก่งมากขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าเวลาที่เสียไปคุ้มค่ากับการที่เราจะส่งขายภาพออนไลน์หรือเปล่านะครับ เรื่องต่อมาก็คือว่า ความน่ากังวลอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ในการที่จะเกิดภาพมุมซ้ำแล้วก็ลักษณะของภาพที่ซ้ำๆกัน ซึ่งเราจะต้องยอมรับนะครับว่าเวลาที่เรา generate รูปภาพด้วย เอ ไอ เนี่ยมันใช้วิธีการในการพิมพ์คำสั่ง เพราะฉะนั้นคำสั่งเหล่านี้เป็นเป็นเป็น prompt ซึ่งอาจจะมีการแจกกัน ซึ่งอาจจะมีการส่งให้กันโดยโดยไม่ได้ระแวดระวัง แล้วก็ไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติม เพราะอยากได้ภาพสวยๆเหมือนกันเนี่ยความน่ากังวลจะเกิดขึ้นในเรื่องตรงนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับการรับภาพการตรวจงานของแต่ละเว็บไซต์ในปัจจุบันเนี้ยมีความแตกต่างกันบางเว็บไซต์ก็รับภาพบางเว็บไซต์ยังไม่รับภาพบางเว็บไซต์ก็ใช้ระยะเวลาในการตรวจภาพที่เป็น เอ ไอ นานอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ก็คือบทสรุปของ อ่าการของ เอ ไอ กับการขายภาพออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับบทสรุปอย่างชัดเจนเลยก็คือว่าวันนี้ เอ ไอ ยังไงก็ส่งผลกระทบกับการขายภาพออนไลน์อย่างแน่นอนเลยครับ ไม่มากก็น้อย แต่ก็ใช่ว่ารูปภาพจาก เอ ไอ นะครับ จะเข้ามาแทนที่รูปภาพที่เราถ่ายจากกล้องหรือว่าสร้างด้วยโปรแกรมได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังไงแล้วถ้าหากว่าเราต้องการรูปภาพจาก เอ ไอ เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องพยายามเขียนพร้อมพยายาม generate ด้วยระยะเวลา แล้วก็ยังมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่ตามมาด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ เอ ไอ นะครับที่มีผลกระทบกับการขายภาพออนไลน์ในปัจจุบันนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆ อย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะเข้ามาตอบในทุกๆคำถามนะครับ ในเรื่องราวของ เอ ไอ กับผลกระทบต่อการขายภาพออนไลน์นะครับ อี พี นี้คงลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ